สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแล้วก็เกมแนว Open World นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะ ก็จะมารีวิวถึงกิจกรรมใหม่นะครับ ในเกมมือถือ Lord of Hero เกมแนว 3D Turn Based จัดทีมนะครับ ที่ สายฟรีก็เล่นได้สบายนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาแจกตัวละครระดับ 5 ดาว ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสได้ถึง 6 ตัวเลยนะฟรีๆนะครับผมโอเค มาดูถึงกิจกรรมใหม่ของวันนี้นะครับ วันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ ก็มีกิจกรรมเข้ามาคือกิจกรรม Mystic Beast Hunt นะครับ การล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับในตำนานสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานนั่นเองนะ โอเค เข้าไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะ มันคือการล่าพวกสัตว์ที่แบบเป็นสัตว์วิเศษนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นกล่อง แต่เขาเรียกว่า MEOWMIC Size นะครับ เป็นกล่องที่บอกว่าเหมือนมีแมวแอบอยู่ในกล่องแต่จริงๆมันเป็นเหมือนเหรียญตราซะมากกว่านะครับผม โอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มีระยะเวลาในการเล่นเนี่ย 13 วันนะครับ ก็จะเริ่มต้นในวันที่ 6 พฤษภาเริ่มตั้งแต่ประมาณตี 3นะครับ ไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาประมาณ 3 โมงเย็นนะครับ ก็จะหมดเวลานะ โดยของรางวัลที่เราจะได้ในกิจกรรมนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนแรกนะ เพียงแค่เราเข้าร่วมกันเล่น MEOWMIC Size อันนี้นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ย แล้วก็ พอเล่นไปกับคนอื่นเนี่ย มันก็จะมีแต้มสะสมรวมกันนะครับ ว่าเนี่ยมีการล่าไปแล้วกี่ตัวนะ ก็จะได้รับของตามนี้เลยนะ ตอนนี้ล่าไปแล้ว100,000ตัวนะครับ โดยผู้เล่นทั้งหมดนะ มีการจัดอันดับด้วยนะ ของผมเพิ่งล่าไปตัวเดียว เพิ่ <laughs> งจะเจอตัวเดียวเองนะครับ ก็มีแสนก็จะได้รับ ค่าพลังงานนะครับ 200,000 300,000 รางวัลจะมีไปจนถึง 1 ล้าน 2 ล้าน2 ล้านเลย 2 ล้านนี่จะได้รับเป็น เหรียญตราเหรียญแมวนะครับเหรียญแมวก็คือของที่เราได้จากการล่าเจ้าบอสเนี่ยโดยที่เจ้าบอสนี่นะครับ มันจะโผล่ออกมาในด่านทุกๆด่านนะครับ ที่เราเคยผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาใน wave ที่ 2 โดยมาโดยการสุ่มนะครับ แต่ว่าโอกาสเจอค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เล่นในด่านที่เราแบบผ่านได้ง่ายๆนะครับ เพื่อเอารอบนะ แต่ว่าการลงพวกนี้เสียพลังงานเยอะนะ มันคือกิจกรรมเผาพลังงานพอสมควรนะครับ โอเค พอเราได้เหรียญมาแล้วนะครับจากการล่าเจ้าบอสพวกนี้ นี่เราก็มาที่ Special Shop ได้นะครับ นี่ เหรียญตราแมวก็สามารถแลกของได้ตามนี้เลยนะครับ มีอะไรบ้างที่เจ๋งๆ ที่แน่ๆคือค่า renown นะครับ 50 เหรียญตาแมวเนี่ยแลกได้ 50,000 renown นะครับแลกได้ทั้งหมด 5 รอบนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแลกได้ 1 รอบนะโอ้ยมี 200 เหรียญตาแมวแลกได้ 1 ล้านโกเลยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญมี Mystic Soul Stone ไว้ up level skill นะครับ หรือว่าพวกของ rune up card rune ธาตุต่างๆนะครับ มามีขวด EXP ด้วย แล้วก็มีคริสตัลด้วย คริสตัลแลกได้รอบเดียวนะ โอ้แต่ว่าผมว่าแพงอ่ะ แพงมากเลยคริสตัลนะครับที่น่าคุ้มๆเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญทองแล้วก็ค่า renown รวมถึง เจ้า Mystic Soul Stone ไว้ up skill นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองหาเจ้าแมวดูดีกว่าว่าจะเจอหรือเปล่านะไปลุยกันเลย ไปหาด่านง่ายๆ ก่อนอื่นนี้เติมพลังงานให้เรากดได้สูงสุดรอบก่อนนะ เราจะไปลองที่ด่าน normal เลยเพราะว่าต้องการที่จะจบให้ไวนะครับ อ่ะเป็น normal 8 ก็ได้ของมันจะได้สุ่มๆหน่อยเอาเป็น EXP จ้า รอบละ300อีก300พลังงาน
ちゃんとやってくるよ。
โอเคส่งตัวตี หมู่ลงไปสัก4ตัว
命を受託しました。
ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น
ロードの本
แฟรมแล้วก็
そう。命を受託しました。
ประมาณนี้ โอเค auto repeat ตั้งให้เต็มไปเลยนะครับจะได้มีโอกาสเจอ ด่านไหนก็ได้นะครับในด่านเนื้อเรื่องหรือว่าด่านในฮออะไรพวกนี้ก็ได้นะเจอหมดนะครับเพียงแต่ว่าในฮอเนี่ย มอนมันจะตายค่อนข้างช้าหน่อยหนึ่งนะ จริงๆแล้วช้าไม่ช้าอยู่ที่เลเวลแล้วก็ของเราแล้วก็ด่านที่เราเลือกแหละนะครับเลือกด่านเลเวลง่ายๆก็ได้ โอเคจบไหมเอ่ยโอ้ยังไม่ยอมจบ
タイダルバスター。
เรียบร้อยจบไป wave แรกยังไม่เจอ
任務完了。
มันก็จะเป็นการสุ่มหน่อยนึงเนาะ ค่อนข้างใช้เวลาในการหานะครับ ถ้ามาก็จะมาโผล่ในเวฟที่2นั่นเองนะ แม่เวฟ2ไม่มาอีกแล้ว
こっちだ。私も行きます。準備が整いました。少しは静まりましたね。
มาดูรอบนี้กันบ้างรอบที่3ดูซิว่าจะเจอไหม เจอแล้วนะครับนี่ Mystic Beast Meowmic มันโผล่มาแล้วโอ้มาพร้อมกับเหรียญเพียบเลย
援護。
ก็จะเป็น monster พลังเลือด 60,000 นะครับให้เราตีธาตุดินนะ
どうか準備を。
お、わかった。
เพลงนี้กวนโอยมากอะ
お手伝いします。
ตืบมัน พวกเราตืบมัน
こっちこっち。
頑張りたまえ。
โอ้โหมีท่าโจมตีรัวๆด้วย
こっちだ。
参りましょう。
เรียบร้อยนะครับพอเราจัดการได้เนี่ย พอจบด่านเราก็จะได้เป็นเหรียญตาเจ้าแมวนะครับ
この一撃に全ての力を込める。はっ。
作戦成功。
ได้10เหรียญนะครับต่อเจ้า1กล่อง MEOWMIC นะครับ เอาล่ะตอนนี้ก็มาถึงรอบที่10แล้วนะครับก็ สรุปแล้ว10รอบนี้จะได้เจอแค่รอบเดียวเองมั้งถ้าไม่ผิดนะครับใช่เจอแค่รอบเดียวนะครับในที่เราเจอไปก็คือ
共同
ในรอบที่3นะครับ เฉลี่ยแล้วนี้แบบเรทนี่มัน น้อยมากๆนะครับในการเจอ คือถ้าโชคดีอ่ะ10รอบเจอสักตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ
こちらです。
共同
ใครที่เจอได้มากกว่านั้นก็อาจจะถือว่าโชคดีนะครับแต่ว่า
準備が整いました。
ผมกลัวว่ามันจะต่ำกว่านั้นนี่ดิ อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงต้องฟาร์มกันต่อนะครับ
見た。
เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของการฟาร์ม10รอบนะครับก็จะมีของรางวัลโชว์ขึ้นมานะ
勝ったよ。
ปึ๊บ ของรางวัลรวมนี่ก็จะมีเหรียญตราเจ้าแมวนะครับนี่มันก็คือ MEOWMIC Medal นะครับตอนนี้มี20อันแล้วเพราะว่าผมเจอไป2ตัวแล้วนะครับโอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามอัปเดตข่าวสารของเกม Lord of Heroes นะครับทริปแล้วก็เทคนิคการเล่นรวมถึงไลฟ์สดนะครับซึ่งบางทีก็มาบางทีก็ไม่มา <laughs> แล้วแต่อารมณ์นะครับก็ กด Subscribe ติดตามช่องของผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ